กิโลกิโลโยได้
สวัสดีครับ พบกับมืดพรานอีสานใต้ครับผม
บ้านอากอนลุงเลยเด้เจอกกกก
วันนี้ก็จะไปใส่กุ้งนะครับเนาะตอนนี้กำลังกอกเหยื่อดูครับ นี่ครับพี่น้องวันนี้ก็ไปพานคนเดียวครับ ไปกับหลานสาวนะครับเนาะนี่มาจากกรุงเทพพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบางปะโอน
สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เติมเหยื่ออยู่ครับ เดี๋ยวติดตามตอนใส่นะครับเนาะเดี๋ยวให้เติมเหยื่อก่อนครับพี่น้อง ใกล้จะค่ำแล้วครับนี่ เอาติดตามครับ
มันตุกไปจะมาใช่
น้องปายใส่เป็นไหม
ใครเป็น
อย่าลืมติดตามน้องปายด้วยนะคะ
อย่าลืมอะไรนะ
น้องปายบอกว่าลูก
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมนะ
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe ให้ด้วย
ใครไม่ดู ใครไม่กดตาย
ตาย
เออ
เอาติดตามครับพี่น้อง
ซื้อมาแล้ว
ไปครับพี่น้อง เดินทางครับ
ไม่ไม่มา
อะไรนะ
ไปตามในพานไป
หน้าหน้าอีสานใต้ เอาเช้านาอยู่ข้างบน
ไปได้ มามามาพี่น้องมา
มาเลย
น้องปายบันทึกให้ลุงเงินหน่อย
เฮ้ยแดดด้วย
ไปแค่นั้นแหละ
เอาถึงหมายเลยครับ อันนี้ก็หมายเก่านะครับเนาะสะอยู่นานี่แหละครับ
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
เอาเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ
ลุงมืดเวลาตอนเสียบด้วยลูก
ไหนลุงพูดใส่ยังไง
หากุ้งได้บ่นี่
ไป
ไปเอ้ยเราเป็นพรานไม่ได้หรอกว่ะเอง
ตามมา ตากล้องมือใหม่ได้พี่น้อง
เว้ย
ตากล้องมือใหม่ครับ
พี่น้องพี่น้อง
อาจจะสั่น
อาจจะเวียนหัวจักหน่อยนึง
กำลังทิม ไฟ
<laughs> มันแม่นแน่วันนี้ไปเอ้ย
ทิมอันยัง ไม่รู้เหมือนกัน
ไปก็บอกสิว่ามาดูลุงหนูด้วยนะ
สะชันเนี่ย
เฮ้ยเราไปใส่ยัง
โอ้ยมันปุดปุดปุดขึ้นมานะ
ไม่เอามาเยอะเถอะ
มันสิกินนะ เสียบเสียบทีละอันใช่ไหมลุง
เฮ้ยเอาไปฝั่งนู้นเอารอฝั่งนี้เนาะ
ใช่ป่ะ โอเค ไปเลยนุ่มนิ่มมาก ทำไม มันนิ่มจัง
ไปร้องเพลงด้วยดิ ไปร้องเพลงด้วย เร็ว
บ่จ้ะ
ร้องเพลงด้วย ถ้าร้องเพลงนี้นะคนดูเยอะนะจะบอกให้
ไม่เชื่อ
เอ้าไม่เชื่อก็ลองดูดิ พวกสะเอ็น่ากลัวแท้
กูใส่ไป จากพี่น้อง
อยากจะหมานหรือไม่หมานดอกพี่น้องครับเพราะว่า
นั่งหากุ้ง
มัน
ใส่รอบที่สามนะครับเอิ้น
มันมันบอกที่ไป
<laughs> ใส่รอบสามแล้วไม่หมานก็
พานอีสานใต้บ่แม่นดอก บ่แม่นพาน
มันครับมันครับ
แต่น้ำตกเนี่ยมันจะ มันจะมัน
โอ้ย นั่งหากุ้งหอยปูปลา อยู่ที่สระ
มีไอ้นั่นไหมอ้วน
ฮะ
ตะขบ
ตะขบหรือตะขาบครับ เว้ย
มันค่ะมันพี่น้อง
รอบนี้มีกุมารทองเดินตามต้องหมานแน่นอน
ไปพูดสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมันมัน
มันจักหน่อย ประมาณหลายดอกมัน
มันครับมัน
มา
สวัสดีครับพี่น้อง
มาเอาถุงมาเลย
พานอีสานใต้มีพานมีพานกรุงเทพมานำ
ตะขบเอาไหมมันมีอยู่ พอแล้วครับดูค่ะเอามาสองสี่หกเจ็ด
เว้ย
ดู
อ้วนขึ้นมาข้างบน
เออหยิบ
นี่เป็นป่านี่หรอ
ไป
ฮะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งให้สองร้อยยังแม่นให้น้อย โอ้ยบักมา
เออ
เบอร์สองให้พันห้า ไว้ที่กาแม่นเบิดเฮียน คอย ที่กาแม่นเบิดเฮียน
ร้องดัง
ขึ้นข้างบนเลยลูก
เบอร์สามยังบ่ให้จากบาทจังแม่นประหยัดกูบักกามึงดา
ๆไปมันร่วงเลย
เบอร์สี่ จังแม่นจักยอกบ่มีไผบอกว่าให้เฮ็ดไว้แนว เบอร์ห้าก็บอกเขาทาเบิ่งคนไปขายนาผู้นามาหาเสียง
เบอร์ห้าไข่
เบอร์หกจังแม่นบ่เปียง เบอร์หกจังแม่นบ่เปียง เบิ่งคนไปหาเสียงถึงรถขายน้ำปลา
โอ้ยแดดไหมพี่น้องเอ้ยสี่โมงเย็นเลยก็ร้อนครับครับ
ไปไปไปมาดูนี่
ทำไมสี่โมงเย็นมันร้อนจังลุง
ไปมาดูนี่
อีหยังอีแม่ ยังอีก
หนอน
นะ
เนี่ย
เห็นแล้ว
นี่ไอ้ดูดิ
เห็นแล้ว
ถ้ามันตก ถ้ามันตกใส่มือนะ
สวัสดีเจ้าพี่น้อง
เอ้า พอแล้วมั้งน่ะดูมืดอ้อมสระละ
ไปกันเลย ไปต่อ
อ๋อนี่เนาะ เอาใส่มาที่ทีแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขันมันยังเหลือกับหมัน รอบที่สามนะครับนี่หมายนี่
จริงปะเนาะประดิษฐ์เอง
ลงมาเนาะ อันนั้น
นี่ก็เลยเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมเลย
แม่นมาเนาะ
เขามาทิม
เอาโคกนะครับ
โอ้ย
หายก็ไม่ได้
เงิน
ลุงทำไมไม่เอาหมูโป่งทำไมไปไม่บอกไป เอาลุงหมดยัง
ทิมใต้ดินอ้าวลง
ยัง
เดี๋ยว มาทางโน้น
โอ้ย
ถ้ารอบนี้ยังไม่ถ้ารอบนี้ไม่ค่อยถูกก็แสดงว่ามด
ไม่สาขึ้นใหญ่แท้ สาใหญ่แท้ ทิมจักหน่อย อ้าว
ใส่มา
อยู่กับอีเม อีก อีก
เออใส่มาเดี๋ยว
อีกสามดอก
เออวางเลย
แปด
วาง
อ้าวอีไทยดอก
ตอนนี้มากันนายพัน นายพันคนใหม่ครับนี่
ฟันแคะ
นายพรานคนใหม่นะครับเนาะ
ไปพานกรุงเทพจ้าพี่น้อง
ฟันกรุงเทพพี่
ใน
พานมา
น้อง
พานกรุงเทพด้วย
จากกรุงเทพครับ
เฮ้ย
ไม่รู้
ทักทายหน่อยพานกรุงเทพอ่ะพาน
ไม่รู้ว่าพานกรุงเทพจะมานไหม
สวัสดีค่ะฟันกรุงเทพ
ไม่ได้พิมพ์ไอ้หยังเลย
อืม
มาดูซื่อๆ
ลาวเอ้ย
ยังไม่ออกกล่องจักน้อยก็บ่ได้เนาะ เว้ย
ทำเป็นผู้
บ่ทำบ่ใช่ดอก
อ้าวอ้วนให้ลุงอีกลุงหมดยัง
ยัง ยัง ยังเลย มา สามอันน่ะ
พูดดีๆ
ปลูกฮอดลูกปลานิลมาใส่สระนี่ ลูกปลา เดี๋ยวมาติดตาม ตอน เอ่อยกตอนเช้านะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่อันนี้ให้มันเรียกก่อนนะครับเนาะมันค่ำนะครับติดตามตอนเช้าครับ เอา สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งเนาะครับเนาะ เอาก็ได้เวลามาลุ้นแล้วครับพี่น้อง ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับเนาะวันนี้ให้นายพราน ใหม่เดินทางมาทางไกลครับนี่ <laughs> ให้เป็นคนยกนะครับเนาะ ไหนดูสิให้พี่น้องดูสิหมานไหม ห่วยคือได้แต่เหยื่อล่ะ <laughs> เอาพอได้สะสมกันอยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เห็นไหมไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาได้ก้อยคือเป็นตาได้ เอาเขาอยู่นั่น
อยู่พอได้อยู่
พอได้รุ่นอยู่ เอายกสองอันก็อุ่นใจแหละพี่น้องมามาครับ ใครจะมากินกุ้งเต้นก็ เชิญนะครับเด้อ กระป๋องสีเหลืองมันเข้าไหม <laughs>
ได้อยู่
เขย่าน้ำเอาให้หมดมันจะอยู่ในถุงเขย่าเลยมันไม่ไปไหนหรอก เอาเดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยครับ มันก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้างละเว้ย ใหญ่ถูกทุกอันมันก็หมดแล้วเนาะ
ถูกทุกอันแหละแต่ถูกมากถูกน้อย
ไม่รู้ว่าเขาห้ามกินไหมเนาะพี่น้องไอ้กุ้งนี่แม่ง <laughs> เห็นเขาพูดกันว่าห้ามกินกุ้งนี่พี่น้องเอ้ยเขาห้ามไหมครับนี่นะ <laughs> ติดตามครับพี่น้อง ยกไม้นี่ให้แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวไป สะเจ้าของอยู่นานะครับเด้อ คอยไปรุ่นสะนู่นนี้ครับ เอาไม้นี่ก็ ยกหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกหมายหนึ่งครับพี่น้องสะเจ้าของเลยนะครับมันจะเหลือให้ไม่ใส่สามครั้งเลยนะครับ โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆไหมครับดูตะวัน สงสัยวันนี้ถ้าจะร้อนจัดครับหกโมงกว่าๆดูตะวันหน่อยพี่น้องเอ้ย อากาศปีใหม่เสื้อกันหนาวไม่ได้ใกล้เลยครับ พี่น้องคิดว่าดูแล้วเมษาคนจะอยู่ยังไงเนี่ยครับเนี่ย ขนาดปีใหม่ยังอากาศขนาดเนี่ยครับเมษานี่เซ็ต น่าจะได้ขุดหลุมอยู่พี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวไปรุ่นนะครับเนาะสะนุ่นครับ
ร้อนจนเมื่อคืนโอ้พัดบันเบิกไอ้เหี้ย
สุดยอดร่อนอ่ะ
วุ่นวายบ้างเนาะ ไม่ร้อนนะอยู่ที่นู่นเปิดพัดลมนอนก็นอนได้
นี่ไงอันนึงอ่ะ
ไหนอ๋อนี่ไง
เอาติดตามสะ อยู่นาจากของนะครับพี่น้องไอ้สะหลวงก็พอได้ เห็นไหมนี่นี่นั่นนั่น
อ๋อไม่ใช่นู้นเหรอ
ไม่ใช
มาแล้ว
่ไปใส่อะไรลึกปานนั่น
เกือบลงไปแล้ว
<laughs> ไหนดูที่สะเจ้าของเนี่ยหมานไม่ใส่รอบที่สามที่สี่แล้วครับพี่น้องนี่นะ
เฮ้ยดีๆอยู่
โอ้กุ้งตัวใหญ่ขนาดครับโอ
เออ้
ยดูเอาพี่น้องดูจ้าๆดูครับ นู่น
ทางนี้หัวอาหารไม่เหลือเลยอ่ะ
สุดยอดเลยครับกินเกลี้ยงตับ เอาเอาเอาก็ถือว่าหมานครับเนี่ย สำนีเขาวะสุดยอดแหละพี่น้องมามาครับใครอยู่แถวนี้ อยากกินกุ้งเต้นก็มาเด้อ
ไม่มีใช่ไหมแถวนี้มีไหม
มันจะมีรอยแหวกต้องไม่มีหรอกตรงนี้ เอาเดี๋ยวขอเวลายกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปรุ่นตอนเทด้วยกันนะครับ
ตรงนี้เหรอ
เอาช็อตเด็ดครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดมารุ่นครับอะไรครับ เห็นตะน้องว่า ช็อตเด็ดแหละครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับนี่ เรียบร้อยครับนี่ เอ้ยปลาไหลพันไหนครับพี่น้อง งูครับงูปลาเข้าไปกินปลานะครับนี่ ตายคอรอพี่น้องเอ้ย
อ่ะใส่ไป
เดี๋ยวเปิดเปิดเอางูออกก่อน เปิดแล้วเอาเปิดดึงออกเลยแล้วไม้ เขี่ยออกเออเอาไม้ช้อนออก มันแข็งแล้วแหละ
แข็ง
อืม โอ้ยสุดยอด นี่เอาไปก้อยรวมกันเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ก็รู้จะเข้ามาเนาะ โอ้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 ผมก็คิดว่ามันจะไม่รู้จะเขาครับนี่ดูมันกินจนอิ่มจน ท้องตึงหมดครับมันออกไม่ได้แล้วที่นี่
อย่างน้อยก็อิ่มก่อนตาย
เรียบร้อยเห็นตัวครับ เอา ตายก็เอาเป็นปุ๋ยต้นไม้ซะงั้น เอายกไปก่อนครับ โอ้ยหมานหอดงูหอดปลาหอดกุ้ง นี่ไง เอาเอาขอยกก่อนนะครับเนาะ เอา ก็ยกเรียบร้อยนะพี่น้องเอามารุ่นครับนี่ เทลงไปเลยมัน
ทีแรกหัวอาหารเนี่ย
เออเทลงไปหมดนั่นแหละ เอาเอาประกอบไปคืนไม่เดี๋ยวมันหลง <laughs> นี่ครับในสระเจ้าของนี่กุ้งตัวใหญ่นะครับเด้อ
หืมที่หัวอาหารไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเทกุ้งออกก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเทก่อนนะครับ เร็วๆค่อยมาดูนะครับว่ามันหลายหรือไม่หลายเด้อ
เบียดเน็ตเบียด
เอานี่ครับ
จะได้สูงสูงกว่านี้หน่อย
เทเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอา
เตี้ยดูดิ
อันนี้กำลังเก็บอยู่นะครับนี่
ไม่ใช่
โอ้ได้หลายพอสมควรครับ
ไม่ใช่
ถือว่าถือว่าหมานนะครับเนาะ ให้นายพราน
ใช้แล้วทิ้งเลยนะ
เดินทางไกลมายกเนี่ยถือว่าหมานพอสมควรครับ <laughs> ผมก็พานเต๋าใส่สองวันน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ
เวลามือจับอะไรไม่ต้องไปโดนตาหรือเปล่า
เยอะอยู่นะเนาะ
โอ้เยอะเยอะครับเยอะนี่
มาให้ดี
เต็มกะละมัง
เราไม่รู้ว่าญาติเขามาจากไหนมั่ง
มามาครับมาใครอยู่แถวนี้ก็มาเอากุ้งไป ก้อยครับพี่น้อง
ที่มันโดนเด้อ ไหน
แม่ได้ลง ยูทูบ นะ
นะ ลงจีนาก็ไอ้รือกูก็เที่ยวน้องอัน ปูนมมัน
เอาครับนี่ผลงานครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับเช้านี่ ก็ใส่แค่ไม่กี่อันหรอกครับแค่ยี่สิบกว่าอันนะครับเนาะแต่วันนี้โอ้เข่าดีครับน่าจะเป็นอากาศร้อนหรือเปล่าพี่น้อง เอาก็ถือว่าสำเร็จเนาะไอ้ยกโป้สิผ่านผ่านมาจากกรุงเทพนะครับนี่ <laughs> ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนาะก็ฝากติดตาม พรานอีสานใต้เลยนะครับเด้อ ว่าคลิปหน้าคลิปไหนพวกผมจะไปทำอะไรให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมพรานอีสานใต้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ